สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เสนอ เปิดประเด็นเศรษฐกิจเด่น ถอดรหัสค้นหากลยุทธ์ก้าวสู่ความสำเร็จ กับรองศาสตราจารย์ ดรธนวรรธน์ พลวิชัย และดรวีรินทิรานาทองบ่อจรัสในแก้เกมเศรษฐกิจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการแก้เกมเศรษฐกิจรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลก
แก้เกมเศรษฐกิจ
รับมือกับปัจจุบันออกแบบปั้นอนาคตอย่างชาญฉลาด ชี้ทางรุ่งหลบทางร่วง รู้เรื่องเศรษฐกิจพิชิตความสำเร็จอย่างยั่งยืนไปด้วยกันนะคะ แล้ววันนี้เวทีแก้เกมเศรษฐกิจของเราขอนำเสนอประเด็นสำคัญมากๆในปี
ครับ
2568 นี้ นั่นคือความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าประเทศจีนเองมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับเพราะว่าต้องถือว่าตอนนี้จีนคือมหาอำนาจทางเศรษฐกิจเบอร์หนึ่งของเอเชีย
ค่ะ
และแน่นอนครับว่ามหาอำนาจนอกจากจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจแล้วเนี่ยมหาอำนาจทางด้านการทหาร
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นผู้นำการลงทุนของทั้งโลกเนี่ยต้องบอกว่าจีนเองก็เป็นเบอร์หนึ่งของโลก และเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชียนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเองจีนก็เป็นผู้ซื้อรายใหญ่สินค้าสำคัญสำคัญของโลก เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าจีนเองมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดครับที่จะมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างน้อยปีละเฉลี่ยนับจากนี้นะครับประมาณ 4% ถึง 5% ซึ่งก็หมายความว่าจีนจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งของโลก คือเศรษฐกิจเข้มแข็งสุดของโลกเนี่ยนะครับอาจจะภายใน 5-10 ปีข้างหน้านั่นคงเป็นที่มาของภูมิรัฐศาสตร์หรือว่า geopolitics และความสัมพันธ์ของจีนนี่เองครับ ทำให้ไทยเองซึ่งมีความสัมพันธ์กับจีน อย่างดีตลอด 50 ปี ต้องบอกว่ามีนัยสำคัญอย่างยิ่งครับ
เมื่อวันที่ 13 ถึง 17 พฤศจิกายน 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของนายสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้ เนื่องในโอกาสแห่งการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปี พร้อมกับเป็นการกระชับสัมพันธไมตรีที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศทั้งสองให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และส่งเสริมความเข้าใจอันดีระหว่างประชาชนทั้งสองประเทศให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น Facebook ของสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ได้เผยแพร่บทความเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยว่า นี่ถือเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ไทยในรอบ 50 ปี นับตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสองประเทศ และเป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศมหาอำนาจอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สะท้อนชัดว่าผู้นำสูงสุดของไทยให้ความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ไทยจีน นี่คือหน้าประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงห้วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ
ครับต้องบอกนะครับว่าความสัมพันธ์ของไทยจีน 50 ปีนั้นต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับและสิ่งที่ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและคณะรัฐมนตรีหรือคณะผู้บริหารและประชาชนชาวจีนนั้นได้ถวายการต้อนรับนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ของเราเนี่ยอย่างสมพระเกียรติแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่คนไทยก็ชื่นใจและชาวจีนนั้นก็ พยายามที่จะแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วก็เคารพนะครับประเทศไทยอย่างมากเพราะภาพข่าวที่เห็นทางการจีนนั้นจัดนะครับ ถวายการต้อนรับพระองค์ท่านอย่างสมพระเกียรติ
และนับจากนี้ไปการเปลี่ยนแปลงและเคลื่อนไหวทางด้านเศรษฐกิจระหว่างไทยกับจีนจะเป็นไปในทิศทางใดเป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามมากๆเลยค่ะย้อนกลับไปเมื่อปี
ครับ
2518 การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเกิดขึ้นและนับจากนั้นมาถึงวันนี้ 50 ปี
ครับ
วันนี้จึงเป็นที่มาที่เราจะต้องมาเจาะลึกแล้วล่ะค่ะว่าความเคลื่อนไหวนับจากนี้เรื่องของเศรษฐกิจ
ครับ
เรื่องของความผูกพันกันแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมกันจะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองของสองประเทศอย่างไรนะคะ
ครับ
และนี่คือที่มาของการเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้ค่ะ
ช่วงเปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดประเด็นแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะพูดถึงความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีที่ผ่านมาและการก้าวย่างเข้าสู่ความสัมพันธ์ในทศวรรษที่ 6 หรือว่าเข้าสู่ช่วง 60 ปี และที่สำคัญครับในศตวรรษที่ 1 ก็คือ 100 ปีของความสัมพันธ์ไทยกับจีนจะเป็นอย่างไรและเศรษฐกิจไทยจะได้รับอานิสงส์อย่างไรจากความสัมพันธ์ที่ชื่นมื่นและแน่นแฟ้นระหว่างไทยกับจีน 50 ปีที่ผ่านมาครับ จุดสำคัญจุดแรกก่อนเราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมจีนนั้นจึงมีบทบาทสำคัญต่อประเทศไทยเพราะข้อที่ 1 ก็คือเศรษฐกิจจีนเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ครับ เพราะเศรษฐกิจจีนเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่และมีการเติบโตที่ดีเพราะตอนนี้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีขนาดนะครับอันดับ 2 ของโลกมูลค่าจะอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านล้านดอลลาร์หรือคิดประมาณ 18% ของ GDP โลกนะครับและก็ต้องถือว่าจีนเองนั้นเป็นผู้ซื้อสินค้าจากประเทศไทยมากที่สุด เป็นอันดับหนึ่งเพราะจีนเองซื้อสินค้าจากประเทศไทยนั้นประมาณปีละ 1 ล้านล้านบาทต้องถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งครับและก็ยอดที่ซื้อ1ล้านล้านบาทนั้นเหนือกว่าสหรัฐ2เท่าเหนือกว่าญี่ปุ่น3เท่าครับ และที่สำคัญก็คือว่าไทยเองนั้นนำเข้าสินค้าจากประเทศจีนก็เป็นอันดับหนึ่งอีกนะครับจะนำเข้าประมาณปีละ 2.8 ล้านล้านบาท นั่นหมายความว่ามูลค่าการซื้อขายโดยรวมนั้นไทยกับจีนนั้นมีการค้าขายกันปีละประมาณ 3.8 ล้านล้านบาทซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งนี่เอาเฉพาะในเรื่องของตัวเศรษฐกิจ แต่ว่าถ้ามาพูดถึงในเรื่องของจำนวนของนักท่องเที่ยวอาจารย์ปอครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาเยอะมากในประเทศไทยเมื่อก่อนเนี่ยเคยทะลุเกือบ
ใช่ค่ะ
11 ล้านคน
ค่ะ
ตอนนี้แม้ว่าจะยุบจะย่อไปบ้างและในขณะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยจีนก็ กับมาเลเซียก็แซงกันเป็นอันดับหนึ่งแย่งกันเป็นอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ที่มีนักท่องเที่ยวนะครับประมาณเกือบนะครับ4ล้านกว่าคนต่อปีณขณะนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าจีนเองเนี่ยจึงเป็นตลาดท่องเที่ยวสำคัญของไทยเรารอว่าเมื่อไหร่เขาจะกลับมา และนอกจากนั้นครับเขายังเป็นนักลงทุนอันดับหนึ่ง ที่เข้ามาลงทุนในประเทศไทยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีจำนวนที่โดดเด่นมากขึ้นและก็เข้ามาเหมือนกับมาแทนหรือว่ามาเสริมนักลงทุนจากญี่ปุ่นต้องบอกว่าจีนนั้นมีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยในหลายมิติเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเนี่ยจึงถือว่ามีผลต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยครับ
ค่ะ ค่ะความเป็นหุ้นส่วนในเชิงของยุทธศาสตร์รอบด้านเป็นสิ่งที่จะต้องจับตามองเป็นพิเศษนะคะเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาลงลึกในรายละเอียดในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะหลังจากที่เปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจไปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน 50 ปีครบในปีนี้ปี 2568 นะคะช่วงนี้จะลงลึกในรายละเอียดแล้วเพราะเราเชื่อว่าการเป็นหุ้นส่วนทางด้านเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งการที่ได้สร้างความเป็นประชาคมแห่งอนาคตร่วมกัน
ครับ
ถือว่าเป็น ประเทศคู่พี่น้องที่หายากคู่หนึ่งในโลกใบนี้ระหว่างไทยกับจีนนะคะโดยเฉพาะในบ้านเราเองเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับชาวไทยเชื้อสายจีนก็มีมากมายเหลือเกินที่เราจะค่อยๆทยอยให้อาจารย์ได้ถอดรหัสกันนะคะ
ครับ ครับ
สำคัญที่สุดคือในปี 2568 ถ้าเราจะยกตัวอย่างตัวเลขเศรษฐกิจระหว่างไทยกับจีนนะคะ ปีที่ผ่านมาในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้มูลค่าการค้าร่วมกันระหว่างไทยกับจีนทะลุ 3.6 ล้านล้านบาทหรือประมาณ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐขยายตัวถึง 18.66% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ ดังนั้นจึงเป็นสัญญาณสำคัญมากๆนะคะว่านับจากนี้เป็นต้นไปหลังจากมีการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ 50 ปีระหว่างไทยกับจีนแล้วจะมีมาตรการอะไรออกมาใหม่ๆเพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กับผู้ประกอบการของไทยรวมถึงประชาชนของทั้งสองประเทศด้วยที่จะสร้างความมั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อาจารย์จะต้องลงลึกในรายละเอียดแล้วนะคะพร้อมนะคะ
ครับ พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะในช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ถอดรหัสแก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยกับจีน 50 ปีที่ผ่านมานั้นจะทำให้ประเทศไทยกับจีนนั้นมีความสัมพันธ์อย่างไรเข้าสู่ทศวรรษที่ 6 อย่างไรและจะมีผลต่อเศรษฐกิจไทยอย่างไรนะครับ
แล้ววันนี้อาจารย์จะถอดรหัสเรื่องนี้กี่รหัสคะ
ครับก็คงจะขอเป็นชัดๆอยู่ 3 ระดับนะครับ
3 รหัสด้วยกัน
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
1 ก็คือบทบาทของจีนบนเวทีโลกและเอเชีย
ค่ะ
นะครับ 2 ก็คือสิ่งที่ประเทศไทยจะได้อานิสงส์ในเชิงบวกหรืออาจจะมีผลกระทบในเชิงลบจากการที่จีนจะเข้ามามีบทบาทในเศรษฐกิจไทยมากขึ้น
อ้าวนึกว่าจะมีแต่บวกเท่านั้นเชิงลบก็ต้องจับตาด้วย
ก็อาจจะมีลบบ้างครับและก็ 3 ก็คือกลยุทธ์ที่ไทยควรจะปรับตัวเข้ากับจีนในสถานการณ์ที่สู่ยุคสงครามการค้า
โอ้โห
ว่าไทยจะเป็นอย่างไร 3 รหัสครับ
โอ้โหเป็น3รหัสที่น่าจับตามากๆเริ่มรหัสที่1ก่อนเลยค่ะ
ครับ ครับ
ความเป็นประเทศจีนประเทศมหาอำนาจบนเวทีโลก
ครับ คือต้องบอกนะครับว่าจีนณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นพ้องต้องกันก็คือว่าจีนเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่สุดในเอเชียนะครับและเป็นอันดับ2ของโลกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
2เนี่ยจีนเองพอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีบทบาทบนเวทีโลกที่สำคัญซึ่งบทบาทแรกเอาบทบาททางเศรษฐกิจก่อน
ค่ะ
บทบาททางเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับที่มีบทบาทต่อเศรษฐกิจโลกคือ1เขาเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ของโลก
แน่นอนนะคะโอ้ตอนนี้ล่าสุดประชากรเขา
นะครับ ก็จีนจะมีประชากรประมาณ 1,500 ล้านคนนะครับโดยประมาณแล้วก็จีนเองเนี่ยมีนโยบายส่งออกประชากร
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เหมือนกับรับรู้ต้องกันไม่ว่าจีนจะไม่ประกาศแต่เขาบอกว่าจีนเองเนี่ยมีการทำโครงการที่เขาเรียกว่าอีใต้อีลู่
อืม
ก็คือ Belt and Road Initiative หรือ BRI ก็คือเส้นทางสายใหม่นั่นแหละ
ค่ะ
เขาก็จะเคลื่อนตัวจากการลงทุนของจีนเนี่ยนะครับไปทางถนนทางรถไฟนะครับก็จะไปทางตะวันออกกลางไปทางผ่านเอเชียใต้ตะวันออกกลางนะครับแล้วก็วิ่งเข้าสู่ยุโรป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเองก็จะมีการลงทุนไปยังประเทศต่างๆอย่างมากมาย
โอ้โหฟังอาจารย์พูดถึงศักยภาพของจีนบนเวทีโลกแล้ว
ครับ
ก็คือหนาวๆร้อนๆนะคะสำหรับประเทศคู่แข่งของเขา
ครับ ครับ
เราก็เลยต้องเป็นมิตรเขานะคะ
ก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยต้องเป็นมิตรแน่ๆนะครับเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ย รักทุกคน
รักทุกคน
ต้องบอกว่ารักทุกคนคือไทยเองเนี่ยตามประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยเนี่ยเราเป็นประเทศที่ไม่ใหญ่มากเราควรจะอยู่ทั้งฝั่งของเอเชีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็มีจีนญี่ปุ่นแล้วก็ฝั่งของยุโรปก็คือสหรัฐและก็ยุโรปนะครับซึ่งเราสามารถ
ค่ะ
สมดุล อำนาจและสมดุลความสัมพันธ์ได้
ค่ะไปต่อรหัสที่2เลยอันนี้ปอรอฟังค่ะเพราะอาจารย์บอกว่าเศรษฐกิจไทยจีนมีทั้งบวกและก็ลบด้วยทำไมถึงเป็นอย่างนี้คะ
ครับ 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 คือต้องบอกว่าเราเอาสิ่งที่เป็นในเชิงลบก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีเราก็อาจจะเห็นได้ชัดว่า
ค่ะ
เราเห็นภาพในเชิงลบคือสินค้าจีนเนี่ยเมื่อเขามีความคุ้มค่าด้านราคา ก็เลยทำให้สินค้าจีนเนี่ยทะลักเข้ามาในประเทศต่างๆรวมทั้งไทยด้วย
ค่ะ
เราเห็นนะครับว่าตอนนี้เสื้อผ้าที่เราใส่หรือว่า สิ่งของที่เราใช้เนี่ยบางที made in China
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็มีการประเมินกันโดยธุรกิจนะครับ SME นะครับก็ประเมินว่าเอ๊ะเราอาจจะเสียตลาดปีหนึ่งเนี่ย เกือบประมาณ 50,000 ล้านบาท ที่เรานำเข้าสินค้าจีนและมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
SME บางส่วนก็แข่งไม่ได้ก็ล้มหายตายจากไป
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนี่คือส่วนที่ 1ส่วนที่2เนี่ยเราก็จะได้ยินคำว่าแก๊งสแกมเมอร์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็หนีไม่พ้นว่าเรามักจะเรียกว่าทุนสีเทา
ค่ะ
ซึ่งในนั้นเนี่ยถ้าจะสังเกตจากภาพข่าวทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยจะมีชื่อเป็นภาษาจีนนะ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องในเชิงลบ
นอกจากการปรับตัวของผู้ประกอบการหรือว่าภาคประชาชนเองจริงๆภาครัฐก็ต้องมีมาตรการในการที่จะเข้ามาแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของกฎหมายการค้านี้เป็นไปได้ไหมคะ
ครับ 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 คือต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดสำคัญมากๆในเชิงลบที่เราเห็นเนี่ยเราจะต้องพลิกไปเป็นเชิงบวกให้ได้คือ
ค่ะ
เราต้องขอให้ทางการจีนเนี่ยเขาสนับสนุนและเราเองต้องเปิดช่องในการจูงใจให้เขามาลงทุนในบ้านเรา
เพื่อที่จะต้องทดแทนกันตรงนั้น
ใช่ซึ่งตอนนี้สิ่งที่มันเป็นจังหวะที่ดีคือการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้คำว่า transshipment tariff ก็คือภาษีสวมสิทธิ์นะครับที่จะเจอประมาณ
ก็คือเรื่องของกำแพงภาษี
40% เนี่ย อาจจะมีการมองว่าถ้าคุณใช้สินค้าจีนนำเข้าจากจีนมามากๆเนี่ยแล้วคุณส่งไปยังสหรัฐอาจจะเสียภาษีแพง
ค่ะ
เพราะผู้ประกอบการจีนเนี่ยเขาอาจจะต้องมองแล้วว่าเอ๊ะเขาย้ายมาผลิตในเมืองไทยดีไหม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นการลงทุนทางตรงที่เรียกว่า FDI Foreign Direct Investment ของจีนเนี่ยมาไทยเยอะมาก
ค่ะ
และอยู่ใน 12 S Curve หรือ 8 Ignite Thailand ด้วย
ค่ะ
นะครับซึ่งในหมวดที่สำคัญก็คือหมวดของยานยนต์ก็คือรถยนต์ EV นะครับหมวดของทางด้าน e-commerce ซึ่งก็คือการค้าขายโดยทั่วไปหมวดโลจิสติก ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นคุณกับประเทศไทย เพราะไทยเองมีการพัฒนาในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกคือ EEC และ FDI หรือการลงทุนจากประเทศจีนเนี่ยเข้ามาเยอะมากเพราะฉะนั้นจีนเองก็จะมีฐานสำคัญในการที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยโตในอนาคตคือ 3% ขึ้นไปถ้าเราดำเนินนโยบายกับเขาอย่างโดดเด่น
บรรยากาศของความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ 50 ปีจะมีส่วนช่วยในการเจรจาหรือหารูปแบบทำธุรกิจร่วมกันให้ลงตัวมากขึ้นไหม
ครับ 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 แน่นอนครับเพราะว่าการที่เรามีความสัมพันธ์กับเขา50 ปีเนี่ยมันเป็นหลักชัยหรือ milestone ที่ดีเลยนะว่า
ค่ะ
50 ปีของความเป็นมิตรนะครับและตอนนั้นเนี่ยเราก็เป็นประเทศ แรกๆที่เข้าไปมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศจีน
ค่ะ
และ ธุรกิจไทยก็เป็นธุรกิจหมายเลขหนึ่ง ในการจดทะเบียนที่บริษัทต่างชาติเข้าไปลงทุนในจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์กับไทยจีนเนี่ยจึงเป็นความสัมพันธ์ที่บอกว่าทางจีนพูดเองว่าคือความสำคัญแบบครอบครัวหรือญาติพี่น้อง
ค่ะ โอ้ฟังแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะคะแล้วก็มีความหวังว่าเราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยกันอย่างยั่งยืนค่ะไปรหัสที่3เลยค่ะ
ครับ ครับ ครับระดับที่3เนี่ยชัดเจนว่าเราควรจะปรับตัวกับจีนอย่างไรนะครับคือเราสังเกตเห็นนะครับว่าการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เสด็จนะครับพระราชดำเนินไปที่ประเทศจีนตามคำทูลเชิญนะครับพระองค์ท่านเนี่ยไปที่ประเทศจีนเชื่อมความสัมพันธ์ในวาระครบรอบ50 ปีเนี่ยนะครับนอกจากการที่ทางการจีนเนี่ยได้ถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติแล้วเนี่ย ก็ยังมีรัฐมนตรี กิตติมศักดิ์ไปด้วย
ค่ะ
ก็คือท่านนายกรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างประมุขประเทศ และผู้นำรัฐบาลประเทศเนี่ยเข้าไปเนี่ยเราได้ยินข่าวจีนข่าวดีจากจีนมากมาย เช่น สั่งซื้อข้าวจากไทย 500,000 ตัน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับนี่คือความสัมพันธ์ที่ดีจะนำพามาซึ่งการค้าขายที่โดดเด่นมากขึ้น ซึ่งจะสังเกตได้ครับว่าคำพูดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยคาดว่าทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนที่มาในไทยเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเขาคือการรักษาความสัมพันธ์ในฉันมิตรแบบนี้กับจีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องทำความเข้าใจเขาว่าเขาขอให้เรานะครับได้ทำธุรกิจกับเขานะครับโดยที่แก้ไขกฎระเบียบบางอย่างนะครับแล้วเขาไม่สนับสนุนจีนเทาแหละเขาพูดอย่างเงี้ยไม่สนับสนุนทุนเทานะครับและการที่เราจูงใจให้เขาเข้ามาลงทุนในบ้านเราเนี่ยเราเวลคัมเขาต้อนรับเขาและเป็นประเทศเจ้าบ้านที่ดีในการรับนักท่องเที่ยว ความสัมพันธ์ที่ดีเหล่านี้เนี่ยความสัมพันธ์ในเชิงเครือญาติเนี่ยจะทำให้เรากับจีนปรับตัวกันได้
ทั้งหมดนี้คือการถอดรหัสของอาจารย์แบบละเอียดมากๆเลยนะคะเราได้เห็นถึงโอกาสของคนไทยผู้ประกอบการของบ้านเราในการที่จะสร้างเวทีทางด้านเศรษฐกิจขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างยั่งยืนจากความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน 50 ปีนี้ละค่ะเราจะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสรุปอีกครั้งหนึ่งบทบาทของภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนที่จะต้องเรียนรู้และก็ปรับตัวเพื่อกระชับมิตรแล้วก็สร้างสัมพันธไมตรีที่ดีทั้งเรื่องของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการค้าการลงทุนร่วมกันนะคะกับประเทศจีนด้วยค่ะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ครับ ครับ สักครู่ครับ
กลับเข้าสู่แก้เกมเศรษฐกิจค่ะวันนี้เราเปิดประเด็นข่าวเด่นเศรษฐกิจและถอดรหัสกันไปเรียบร้อยแล้วกับผลพวงที่จะตามมาหลังจากความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีในปี 2568 นี้ซึ่งอาจารย์ได้ถอดรหัสแบบละเอียดจริงๆนะคะถ้าหากว่าท่านผู้ชมอยากจะดูย้อนหลังนะคะที่ UTCC Station ดูย้อนหลังได้เลยนะคะแต่ตอนนี้ถึงเวลาอาจารย์จะต้องสรุปแล้วค่ะ
ครับ
ถึงบทบาทหน้าที่ทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนในบ้านเราว่าจะต้องเตรียมตั้งรับปรับตัวอย่างไรนับจากนี้กับเศรษฐกิจไทยและจีนด้วยค่ะอาจารย์พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
ไปกันเลยค่ะกับช่วงเคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจค่ะ
ช่วงข้อกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โรงพยาบาลผิวหนังอโศก
เคาะกลยุทธ์แก้เกมเศรษฐกิจในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนเข้าสู่ทศวรรษที่ 6 หรือว่าเข้าสู่รอบ 60 ปีครับ และเราจะต้อง มีกลยุทธ์อย่างไรในการที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและได้สร้างสรรค์ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกันระหว่างไทยกับจีนก็คงต้องมีเหมือนเดิมคือ3หน่วยงานที่จะต้องทำคือ 1 รัฐ
ค่ะ
2 เอกชนและ 3 คือภาคประชาชนนะครับ
เริ่มที่ภาครัฐก่อนเลยค่ะ
ครับเริ่มที่ภาครัฐเนี่ยชัดเจนนะครับว่ารัฐบาลเองก็จำเป็นที่ต้องรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตที่ดี การเยี่ยมเยือนระหว่างผู้นำประเทศหรือเจ้าที่นะครับทางการทูตตลอดจนเจ้าที่ของรัฐบาลนั้นเป็นสิ่งที่ทำเป็นปกติ
ค่ะ
และที่ผ่านมาเราทำได้ดีนะครับเพราะว่า
แล้วการสนับสนุนแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างกันล่ะคะ
โดยสรุปนะครับภาครัฐเองก็คงจำเป็นที่ต้องเข้าไปเจรจาพูดคุยนะครับกับ ธุรกิจจีนกับภาคประชาชนจีนกับภาคราชการจีนเพราะว่าความผูกพันทางราชการเนี่ยมีระดับหนึ่งแต่บางครั้งอุปสรรคที่เกิดขึ้นนอกจากนั้นเองเนี่ยรัฐบาลไทยโดยไม่ว่าเป็นท่านทูตเองนะครับหรือว่าทางทูตพาณิชย์ก็สามารถที่จะทำการตลาดให้กับภาคเอกชนได้ชี้นำไปที่ภาคเอกชนและที่สำคัญนะครับภาคธุรกิจต้องเห็นภาพนะครับว่าทางการจีนหรือว่าธุรกิจจีนหรือประชาชนจีนเนี่ย เขาชอบทำธุรกิจกับหน่วยงานที่มีภาครัฐให้การ ยืนยันหรือสนับสนุน
ไปต่อกันที่ภาคเอกชน ยกตัวอย่างหน่อยค่ะอย่างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยจีนที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ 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 ก็ต้องบอกว่าหลายครั้งที่ผมได้มีโอกาสไปกับท่านประธานหอการค้าไทยนะครับท่านตั้งแต่ที่ผ่านมาจนถึงท่านปัจจุบันเนี่ยก็ได้ไปที่สถานทูตจีนนะครับไปเจอท่านอุปทูตของจีนนะครับบางทีก็เจอท่านนะครับเอกอัครราชทูตของจีนนะครับท่านที่ผ่านมาและท่านใหม่ที่ผมยังไม่ค่อยได้เจอท่านนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีก็จะชี้ประเด็นว่าเอกชนไทยเนี่ยนะครับเห็นมุมมองที่อยากจะได้นะครับการสนับสนุนจากทางการจีนอย่างไรแล้วก็ส่งสัญญาณไปขณะเดียวกันเองเนี่ยทางหอการค้าไทยโดยท่านประธานปัจจุบันก็คือดร.พจน์
ค่ะ
อร่ามวัฒนานนท์เนี่ยก็ได้สร้างความผูกพันกับ หอการค้าไทยจีนและก็สมาคมธุรกิจจีนในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็มีการทำสัญญาณเตือนภัยระหว่างกันว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็มีข้อมูลต่างๆนะครับที่จะรวบรวมไปให้กับภาครัฐของทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
อันนี้บทบาทเอกชนก็จำเป็นที่ต้อง 1 ค้าขายอย่างซื่อสัตย์เปิดรับการลงทุนระหว่างกันเชื่อมการลงทุนระหว่างกันและทำธุรกิจร่วมกันอย่างมืออาชีพแล้วก็อย่างสุจริตยุติธรรมอันนี้คือบทบาทของภาคเอกชน
ค่ะ
ครับ
ปิดท้ายกันที่ภาคประชาชนค่ะ
มีเสื้อฟันหรือมะ
แปลว่า
แปลว่าทานข้าวหรือยัง
อันนี้คือท่องจนติดปากเลยนะ
อันนี้ชอบแบบเป็นประโยคเดียวที่พูดได้ในภาษาจีนแต่ว่าคือคนจีนก็เหมือนคนไทยเลยครับเวลาเราเจอชาวต่างชาติที่พูดภาษาตัวเองได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะรู้สึกชอบ
ประทับใจ
ประทับใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเป็นต้องเรียนรู้วัฒนธรรมจีนเช่นสมมติว่าเราไปทานอาหารกับจีนเวลาที่เรากันเปยเขาเนี่ย
คืออะไรคะ
ก็คือร่ำสุราเนี่ยเขาบอกเขาจะต้องยกเนี่ยลงมาเรื่อยๆนะคือเราเป็นผู้น้อยแล้วต้องยกต่ำกว่าสมมติว่าเขาชนแก้วเราเนี่ยเราต้องต่ำกว่าเสมอนะแล้วลงไปถึงติดดินเนี่ย
อ๋อ โอ้
แล้วก็เวลาเขากันเปยรอบวงเนี่ยเราก็ต้องพยายาม คอแข็งไว้บ้าง
เหรอคะ
นะครับใช่คือบางทีการคุยเรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมการอาหารการกินเนี่ยบางทีมันเป็นอะไรที่เป็นภาษาที่ประชาชนเชื่อมโยงกันได้และที่
<chuckles> ต้อง เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะ AFood
ใช่และที่สำคัญเนี่ยของไทยเนี่ยเรานำอาหารจีนเนี่ยเข้ามาประยุกต์เป็นอาหารไทยเยอะแล้วก็ท้ายสุดวัฒนธรรมจีนเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมคู่บ้านเราเยอะดังนั้นเนี่ยไอ้คำว่าญาติพี่น้องเนี่ยมันลึกซึ้งมากคือผมว่าประเทศอื่นในโลกเนี่ยถ้าพูดว่าเขาเป็นญาติพี่น้องกับจีนเนี่ยมันอาจจะพูดได้ไม่ชัดเพราะว่าไม่มีประเพณีหลักๆของประเทศนั้นที่เอามาจากจีนชัดเจนของเรามีตรุษจีนก็ชัดเชิดสิงโตก็ชัดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะสรุปแล้วข้อกลยุทธ์ที่อาจารย์พยายามจะบอกเราคือรักษามิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานให้คงอยู่สืบไปตราบนานเท่านาน
ครับ ครับคบ คือเรียกว่าคบกับเขาแบบญาติพี่น้องผมว่านี่คือเสน่ห์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าถ้าเราดูอันนี้ผมดูจากหนังกำลังภายในนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเวลาที่เขาแบบ ร่ำสุรากันหรือเวลาที่เขาสาบานเป็นพี่น้องเนี่ยเขาบอกว่าเป็นมิตรกันหนึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
ความสัมพันธ์มันจะยืนยาวและโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยเราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความยากลำบากมาเขาเนี่ยผมว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ของเรา
ค่ะ
ยั่งยืนแน่นแฟ้นมากขึ้นครับ
ทั้งหมดนี้จึงเป็นเรื่องราวที่แก้เกมเศรษฐกิจหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังให้ท่านผู้ชมได้ภาคภูมิใจไปด้วยกันกับความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีก้าวขึ้นสู่ทศวรรษที่ 6 นะคะ
ครับ
ในวันที่ครบรอบ 60 ปีข้างหน้าวันนั้นเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจจีนโอ้โหจะรุ่งเรืองขนาดไหนขึ้นอยู่กับวันนี้ค่ะกับการก้าวเดินทุกย่างก้าวของภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนของประเทศไทยด้วยเพื่อรักษามิตรภาพที่มีมาอย่างยาวนานให้คงอยู่สืบไปนะคะอาจารย์คะปิดท้ายประโยคสำคัญคำคมวรรคทองให้หน่อยค่ะ
ครับ 你吃饭了吗
ทานข้าวหรือยัง <chuckles> เป็นหนึ่งคำก็เท่แล้วนะคะ
คุณทานข้าวหรือยังครับ 5 ทุ่มครึ่งเนี่ย คือพูดคำเดียวหรือเอางี้ก็แล้วกัน我爱你
นี่ก็คือเราเป็นคนไทย
เรารักทุกคนครับ
ค่ะเพื่อความยั่งยืนนะคะกับเวทีแก้เกมเศรษฐกิจทุกวันพฤหัสบดี 5 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD 33 ค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณธนาคารอาคารสงเคราะห์สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะและเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะวันพฤหัสบดีหน้า 5 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD 33 กับรายการแก้เกมเศรษฐกิจสวัสดีค่ะ
แก้เกมเศรษฐกิจ สวัสดีครับ